น้องที่กำลังสอบตำรวจคลิปนี้น่าสนใจครับน้องคลิปนี้พี่บัสจะทำการสรุปทั้งหมดเลย เรื่องเกี่ยวกับบรรทัดฐานที่ออกข้อสอบบ่อยและรอบล่าสุดก็ยังออกฉบับสมบูรณ์ที่สุด เรียกว่าใครดูคลิปนี้จบ save เก็บไว้กลับมาทบทวนยังไงเนี่ยข้อสอบไม่หนีเกินจากนี้แน่นอนครับน้อง โจทย์ข้อนี้เนี่ยมันจะไปโผล่อยู่ในวิชาสังคมเสมอนะครับโดยปกติแล้ววิชาสังคมเนี่ยมันจะมีอยู่สองเรื่องที่คล้ายๆกัน เรื่องที่หนึ่งเราเรียกว่าวัฒนธรรม เรื่องที่สองเราเรียกว่าบรรทัดฐาน เวลาข้อสอบออกมาเนี่ยหลักการง่าย ๆ คือเขาถามเลยว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้ตรงกับประเภทใดแบบนี้เป็นต้น ดังนั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนว่าไอ้บรรทัดฐานเนี่ยทุกครั้งที่เราเจอเนี่ยเราจะต้องใช้หลักเกณฑ์ยังไงในการตอบฉบับสมบูรณ์โอเคไหมครับ มาอ่านโจทย์พร้อมพี่บัสนิดหนึ่งครับเขาบอกว่าการที่รถเนี่ยไม่หยุดนะในขณะที่มีไฟแดงพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือฝ่าไฟแดงนั่นเอง เขาบอกว่าแสดงให้เห็นว่านักเรียนคนนี้นะครับขาดบรรทัดฐานในข้อใด คราวนี้น้องต้องเข้าใจภาพก่อนว่าอะไรคือบรรทัดฐาน ความหมายของบรรทัดฐานคือสิ่งที่ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่ออะไรครับน้อง เพื่อเป็นมาตรฐานของสังคม ซึ่งมันจะถูกแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดอยู่สามประเภทครับน้องนี่สรุปมาให้น้องเรียบร้อย มีทั้งหมดอยู่สามตัวเท่านั้น อันที่หนึ่งเราเรียกว่าวิถีประชา อันที่สองเนี่ยเราเรียกว่าจารีต อันที่สามเนี่ยคือกฎหมาย ทั้งสามตัวเนี้ยหัวใจอันเดียวเลยครับน้อง คือกำหนดขึ้นมาเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้สังคมหรือว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยเป็นไงครับน้องเออสงบเรียบร้อย ดังนั้นแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีประเด็นที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น วิถีประชาเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวพวกมารยาททางสังคมอ่ามารยาททางสังคม อะไรที่มาเป็นพื้นฐาน common sense ง่ายๆ เช่น เด็กเจอผู้ใหญ่เป็นไงครับน้องอ่ายกมือไหว้ สมมุติว่าเราเนี่ยขึ้นรถเมล์ไปปุ๊บเจอผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่หรือว่าเจอคนแก่เป็นไงครับน้องเออเราก็เสียสละลุกขึ้นให้ถูกต้องไหมครับถามว่าผิดโดยตรงไหมไม่ได้ผิดโดยตรงเลยเออมันก็ไม่ได้มีข้อบังคับอะไรชัดเจน แต่เป็นหลักอะไรครับน้องเป็นมารยาททางสังคม ส่วนใหญ่เป็นเรื่อง common sense อยู่แล้ว เป็นเรื่องเกี่ยวกับการมีมารยาทโอเคไหมครับถัดมาเรื่องเกี่ยวจารีตจารีตตรงนี้มันจะมีการผูกเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนิดนึงเออเป็นเรื่องเกี่ยวพวกความเชื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาต่างๆยกตัวอย่างเช่นเรื่องความกตัญญูแบบนี้เป็นต้นเป็นเรื่องความผูกพันเกี่ยวศาสนาแบบนี้เป็นต้นและอันสุดท้ายครับน้องกฎหมายกฎหมายเนี่ยคือเปรียบเสมือนเป็นข้อบังคับเลยมันจะมีความแตกต่างระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองแบบนี้ครับอย่างไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเนี่ยถ้าทำผิดเป็นไงครับน้องเออโดนนินทาโดนเมาส์มอยอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าผิดกฎหมายอันนี้จะมีโทษปรับชัดเจนอ่ามีบทลงโทษชัดเจนอ่าว่าจะโดนโทษปรับยังไงโดนข้อบังคับแบบไหนแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยทั้งสามตัวเนี่ยถ้าเราตีภาพดีๆมันจะมีความแตกต่างชัดเจนดังนั้นย้อนกลับมาครับอ่ามาที่โจทย์ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยการที่รถเนี่ยฝ่าไฟแดงไปเป็นไงครับน้องอันนี้ผิดกฎหมายชัดเจนเพราะอะไรครับน้องเพราะมีบทลงโทษนี่มีบทลงโทษฝ่าไฟแดงอ่ามีโดนโทษปรับเท่าไหร่นู่นนี่นั่นว่ากันไปดังนั้นก็ตรงนี้เราจะถือเรียกว่าเป็นกฎหมายครับข้อนี้เลยตอบข้อหนึ่งจบแค่นี้เองขออีกหนึ่งข้ออ่าขออีกหนึ่งข้อ เขาบอกว่าการที่นักเรียนเนี่ยไม่ยอมไหว้ครูอ่าโจทย์ถามเลย ถือว่าขาดบรรทัดฐานหรือว่าผิดบรรทัดฐานข้อไหน เหมือนเดิมบรรทัดฐานเรียนกับพี่บัสเรียบร้อย มีอยู่สามตัว ตัวแรกเราเรียกว่าวิถีประชา ตัวที่สองเรียกว่าจารีต ตัวที่สามเรียกว่ากฎหมาย ทั้งสามตัวมีความแตกต่างกันไหม มีความแตกต่างกัน ดังนั้นน้องลองดูครับ นักเรียนไม่ยอมไหว้ครู ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวมารยาททางสังคม เป็นเรื่องเกี่ยว common sense อยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อน้องเจอลักษณะแบบนี้เป็นไงครับน้อง เกี่ยวพวกความเชื่อศาสนาไหมไม่ใช่ มีบทลงโทษ โอ้โห โดนโทษปรับนู่นนี่นั่นชัดเจนไหม ไม่มีตัดออกไป ดังนั้นข้อนี้เลยตอบเป็นวิถีประชาตอบข้อสองครับน้อง จบเรียบร้อยแค่นี้เอง เป็นไง ยากไหมไม่ได้ยากมาก โอเคไหมครับ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยพี่บัสสรุปเป็นแบบสมบูรณ์ให้เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมแชร์ อย่าลืมเซฟเก็บไว้ก่อนสอบเนี่ยน้องจะได้มาทบทวนได้อย่างสะดวก โอเคไหมครับ และใครที่อยากจะสอบติดในรอบเดียว โอ้โห ยังคันไม้คันมืออยู่ พี่บัสเนี่ยทิ้งโจทย์อีกหนึ่งข้อไว้ที่คอมเมนต์ ลองมาดูกันว่าถ้าน้องเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ถึงของจริง น้องจะตอบได้ไหม พิมพ์คำตอบมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่บัสจะเฉลยให้น้องเป็นรายบุคคล และใครที่ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้ อยากจะสอบติดตำรวจภายในรอบเดียว อย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจกูรูอะคาเดมี่ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้อง น้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใครและเก็บคะแนนไปแบบฟรีๆ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เทคนิคหน้าสำหรับคลิปนี้พี่บัสลาไปก่อน สวัสดีครับ